เนี่ยเป็นหยังคือเอาที่ไร่ที่นามาปลูกหญ้า มีคนเพิ่นต่อต้านบ่
มีครับผมชาวบ้านเพิ่นก็หัวเราะแล้วครับ
ครับ
คือว่า ครับพี่บ้าครับปลูกหญ้าครับปลูกไปปลูกมาครับแต่ก่อนก็บ่ได้ว่าสิปลูกหลายปานนี้นะครับ
ครับ ครับ
ว่าจะปลูกเพิ่มขึ้นอีกอยู่ครับ
ครับผม
คือเป้าหมายตั้งว่าสิเฮ็ดหญ้าแห้งให้ได้ในปริมาณที่หลายครับปีหนึ่งให้ได้เป็นพันก้อนนะครับ
ครับ
อันนี้คือเป้าหมายครับที่ตั้งตั้งไว้นะครับ
เป้าหมาย ขายหญ้าก็รวยได้
<laughs>
นะครับ แสดงว่าพื้นที่ที่ตอนนี้ที่เก็บสะสมไว้ก็เงินเงินขายหญ้าแม่นบ่ครับ
ครับผม
โอ้เป็นเป็นรายได้ไม่ธรรมดาเนาะ
ครับ ครับผมก็ครับได้กินได้ใช้ย้อนขย้อนหญ้านี่แหละครับถึงสิบ่ได้ขายงัว
ครับ ถือว่า สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel วันนี้ผมอยู่ที่ลุงยาวฟาร์มตำบลสโหนอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษมาดูกันว่าลุงยาวฟาร์มปลูกหญ้าก็สามารถรวยได้ จะมีแนวคิดและวิธีการอย่างไรในฟาร์มลุงยาวนะครับ ไปติดตามรับชมกันเลยครับ
ผมสวัสดีครับผมลุงยาวฟาร์มครับ
ครับผม
ครับผม
คลิปแรกเป็นคลิปงัวเรื่องงัวโดยเฉพาะเลยนะครับ
ครับ
คลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับหญ้าโดยเฉพาะคือกันนะครับ
ครับ
หญ้าบริเวณนี้จักไร่ครับคุณลุง
แปลงนี้สิบไร่ครับ
สิบไร่
ครับผม
ผมถามทั้งหมดทั้งหมดนี่คุณลุงเฮ็ดแปลงหญ้าจักไร่
ทั้งหมดนี่มีอยู่หกสิบเจ็ดไร่ครับ
หกสิบเจ็ดไร่
ครับผมแต่
เป็นที่เจ้าของเอง
เป็นที่เจ้าของเองครับ
อืมนะครับ เป็นที่เจ้าของเองปลูกหญ้าทั้งหมดเลย
ครับผมปลูกหญ้าทั้งหมดเลยครับ
ครับผม ผมถามแนวความคิดเนี่ยเป็นอย่างคือเอาที่ไร่ที่นามาปลูกหญ้ามีคนเพิ่นต่อต้านบ่
มีครับผมชาวบ้านเพิ่นก็หัวเราะแล้วครับ
ครับ
คือว่าครับพี่บ้าครับปลูกหญ้าครับเริ่มแรกครับพอได้ก็ว่าผมหาพี่บ้าแล้วครับ
ครับ ครับ
ปลูกหญ้า
อืม
บัดนี้ปลูกไปปลูกมาครับแต่ก่อนก็บ่ได้ว่าสิปลูกหลายปานนี้นะครับ
ครับ
ปลูกให้งัวเจ้าของกินนะครับ
อืม
เพราะบัดนี้ทางเกษตรกรเนาะชาวบ้านของเฮานี่แหละเพิ่นเห็นมีแปลงหญ้าเพิ่นมาถามซื้อนะครับเพิ่นว่าขายจังไดผมก็ว่าผมซื้อมากิโลละห้าบาทผมก็สิเอาน้ำห้าบาทคืนครับ
ครับ ครับ
ก็แบ่งขายเทื่อแรกน่ะสามร้อยโล
อืมครับ
ครับ ผมดีใจแฮงครับว่าเออซื้อหญ้ามันขายได้ครับ
ครับ
บัดนี้มาอีกสองมื้อสามมื้อมีคนเขามาถามอีกนะครับ
ครับ
ผมก็ว่าเออหญ้ามันขายได้ตัวนี้วะ
อืม แสดงว่ามันปากต่อปาก
ครับปากต่อปากผมก็เลยขยายขึ้นมาอีกจักน้อยนะครับแต่ว่า หกสิบกว่าไร่นี่บ่แม่นว่าเฮ็ดเทื่อเดียวเลยครับ
ครับ
ปลูกที่ละห้าไร่ครับห้าไร่เจ็ดไร่
ครับ
ครับผมวันนี้พอหัวมันได้ผลผลิตแล้วมีลูกค้าต้องการนะครับ วันนี้ก็เลยขยับขยายเป็นที่ละสิบไร่เลย
ครับ จากพี่บ้ามื้อนั้นมื้อนี้เป็นจั่งใด
เขาก็ว่า หากคือจังหูเฮ็ด หากคิดได้จังใดว่าซั่น
ครับผม
ครับผมมันมันมันคำพูดคนเนาะมันก็มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเลยครับ
ครับผม
แต่ก่อนน่ะเป็นคนเอ่อเป็นคนที่ หาว่าหมู่เฮานะครับ บัดระยะหลังนี่เพิ่นก็มาย่องเนาะว่าเออ หาจะได้จังคิดได้ว่าซั่น
ครับผม
ครับ
ที่แรกเพิ่นว่าเป็นบ้าเนาะเอาที่ไร่ที่นามาปลูกหญ้าแทนที่จะไปเฮ็ดข้าวดีกว่า
ครับผม ครับ ครับ
นะครับ
วันนี้ผมเลยสิผลักดันไปให้เฮ็ด ให้ได้ขายถึงหญ้าแห้งนะครับ
ครับ
หญ้าแห้งก็ลองเฮ็ดมาหลายรอบแล้วก็ ถือว่าขายดีอยู่ได้ครับแต่ว่า
อืม
ปริมาณมันยังบ่ทันพอครับคือว่ามันมันมันลงในท่อนพันธุ์หลายครับเพราะว่าท่อนพันธุ์ช่วงนี้เป็นช่วงที่ เพิ่นกำลังจะขยับขยายครับพี่น้องเกษตรกรมาเฮาก็ต้องการพันธุ์หญ้าที่หลายนะครับ
ครับ อืมครับ พันธุ์หญ้าที่เห็นนี่เป็นพันธุ์พันธุ์หญ้าหยังครับ
ครับแพงโกล่าครับ
แพงโกล่า
ครับผม
ลุงยาวเคยปลูกพันธุ์อื่นบ่ครับ
กับมีหญ้าในครับผม
อืม
หามีหญ้าในครับหญ้าในก็มีครับแต่ว่าหามีบ่หลายนะครับ
ครับ อืมเนเปียปากซอง
ครับ
นะครับเนเปียอิสราเอลก็เคยปลูกมาแล้ว
ครับผม
นะครับ
หัดลองมาหลายสายพันธุ์แล้วครับแต่ว่ามาจบอยู่ที่หาเพงโกล่าครับ
ครับผม
เพงโกล่ามันผมว่ามันได้ในปริมาณที่หลายครับ
ครับ
แล้วมันเฮ็ดหญ้าแห้งได้ เพงโกล่านี่ได้ครับผม
อืม
หนึ่งไร่ได้สี่ตันครับผม
หนึ่งไร่
ได้สี่ตันต่อรอบเลยครับ
ต่อรอบตัด
ครับผมต่อรอบตัดหัดรอบตัดในสองเดือนครับ
แล้วปีหนึ่ง ปีหนึ่งจักรอบครับทีนี้
ปีหนึ่งคือในรอบตัดสองเดือนนี่ก็ถ้าตัดเต็มที่ก็หาได้แค่สี่รอบหาแค่นั้นแหละครับผม
อืม
แต่ว่าในรอบตัดมันอีหลีน่ะมันอยู่สองเดือนครับเพราะว่ามันก็จะมีช่วง ที่ฝนตกช่วงมีน้ำครับ
ครับ
คือช่วงเขาพรรษาเนี่ยครับมันก็จะเป็นสามเดือนสี่เดือนนะครับถ้าตอนรอบตัดนะครับ
อืม ครับก็แล้วแต่ช่วงฤดูกาล
แม่นครับผมแต่ช่วงฤดูกาลแต่ว่าตามหลักจริงๆน่ะหกสิบวันได้ตัดแน่นอน
ครับ
ครับผม
สำหรับแพงโกล่านี่ข้อดีเพิ่นจั่งใดครับข้อเสียเพิ่นจั่งใดเล่าให้พี่น้องเพิ่นฟังแหน่
ข้อดีคือ คือโปรตีนเพื่อนนี่จะหลายกว่าหญ้าในแน่นอนครับ
ครับ
แต่ว่ารอบตัดเพื่อนจะช้ากว่าครับนี่คือข้อเสียของเพื่อนครับ
อ๋อ ข้อเสียของเพิ่นรอบตัดช้ากว่า
ถ้าเป็นหญ้าในนี่สี่สิบห้ามื้อนี่เพื่อนได้ตัดครับ
อื
ครับผมแต่มันก็ขึ้นอยู่กับการบำรุงหาดูแลรักษานะครับ
ม รอบตัดเร็วกว่า ดูแลจัดการให้น้ำให้ปุ๋ยเนาะ
ครับผม ครับผมถ้าปลูกแบบว่าน้ำบ่ได้ขับปุ๋ยบ่ได้ให้
ครับผม
เพื่อนก็สิตัดในรอบ สองเดือนที่เขามันก็เฮ็ดบ่ได้ครับผม
ครับ
ต้องให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับผม
อืม ครับ
ถ้าดูแลเพื่อนเพื่อนก็จะดูแลเฮาเองนะครับ
ครับ เอาวิธีการปลูกหญ้าแพงโกลานี่ปลูกจั่งใดครับ
ครับ
เริ่มต้นเลย
กะ ไถนะครับผมปลูกให้เป็นต้มครับต้องต้องปลูกต้มอย่างเดียวครับ
ทำเหมือนนาตมอะเนาะ
ครับผมปลูกต้มอย่างเดียวครับมัน
ครับ
ถึงจะ ได้ผลผลิตร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ
ถ้าปลูกต้มนี่มันเกิดอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่ถ้าปั้นแห้งนี่เกิดอยู่เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ มันปลูกได้หลายวิธีครับหาเพงโกล่าครับ
อืม ครับ ปั้นแห้งก็ได้ต้มก็ได้แต่เปอร์เซ็นต์การเจริญเติบโตการออกก็สิต่างกัน
ครับผม แมนครับ แมนครับต่างกันเลยครับ
ครับผม ล่ะ แต่ละช่วงอายุของหญ้าแพงโกล่านี่นะครับโปรตีนเพิ่นเป็นจั่งใดครับ
โปรตีนเพื่อนถ้าหากว่า ช่วงที่อายุเพื่อนอยู่ ในสี่สิบห้ามื้อถึงเจ็ดสิบมื้อนี่เพื่อนได้อยู่แล้วครับสิบถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ
ครับผม ถ้าแม่นว่าอายุเพิ่นเกินหันครับโปรตีนเพิ่นก็ลดลงเพราะว่าเพิ่นเอาไปเลี้ยงลำต้นหลายนะครับ
อื
ครับผมแต่ก็มีวิธีที่สิเฮ็ดให้โปรตีนเพิ่นกลับมาคือเฮามา
ม
เอาปุ๋ยเคมีนะครับมาใส่เพิ่นใหม่มาหับบำรุงใหม่ให้เพิ่นมีการ
ครับ
อ่อนตัวลงนะครับให้เพิ่นมีการนิ่มการอ่อนการเขียวขึ้นมามาใหม่
ครับ
ครับโปรตีนเพิ่นก็อาจจะกลับมาอีกครับ
อื
ครับผม
มครับผม และที่นี่ เรื่องโปรตีนแล้วการใส่ปุ๋ยใส่น้ำเพิ่นเป็นจั่งใดครับ
ก็คือ ผมให้น้ำครับเดือนหนึ่งผมจะให้อยู่สองเทื่อครับผม
ครับ
สำหรับหับเพงโกล่าครับ ครับก็ให้อยู่สองรอบนะครับคือคือเพื่อนบ่ได้
สองรอบ
หากเพื่อนกับบ่ตายนะครับหากเพื่อนผมก็มีอยู่ปลูกในที่ดอนก็ที่แบบบ่ได้ให้น้ำเลยก็มีอยู่หลายไร่ครับ
อืม
แต่เพิ่นก็บ่เป็นหยังคือตอนนั้นผมจะถามมาเอาเฉพาะหน้าฝนนะครับ
ครับ
แต่ว่าอันนี้เป็นแปลงนาครับ
ครับ
แปลงนาคือว่ามันจะให้น้ำง่ายครับก็
อืมมีคันนาเนาะ
ถ้าช่วงหน้าแล้งก็เลยมาเอาเฉพาะหันในแปลงนาครับทำมาดูแลเอาหาเพื่อนแน่
ถ้าสมมุติว่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยากจะปลูกหญ้าแพงโกล่านี่นะครับฤดูกาลใดที่เหมาะแก่การปลูกหญ้าแพงโกล่าครับผม
ก็คือช่วงช่วงหน้าแล้งนี่ผมว่าบ่ทันสมควรครับแต่ว่าเฮาเตรียมดินเตรียมหยังไว้นะครับผม
ครับ
ให้ฝนตกมาก่อนจักรอบหนึ่งจักเทื่อหนึ่งเทื่อสองนะครับ
ครับ
หาเทื่อสามนี่หาปลูกได้เลยครับ
อืม
ให้ดินเพิ่นมีความชื้นแหน่ หาจักหน่อยนึงครับ
ช่วงเพิ่นหว่านข้าวบ่
แม่นแม่นครับผมถ้าช่วงบ้านเขานะนะครับผม
ช่วงเพิ่นหว่านข้าวเนาะ อืมเขาทำข้าวเราปลูกหญ้า
ให้ฝน ครับผมหาช่วงนั้นจะได้ผลนะครับ
ช่วงนั้นเลย อ๋อครับผม
หาปลูกง่ายนะครับ
ครับ
คือเพงโกล่าหญ้าหญ้าเพงโกล่าเนี่ยครับถ้าเฮาไปปลูกนี่คือว่าปลูกเทื่อนึงมันอยู่ได้เป็นสิบปีนะครับ
โอ้อายุเขานาน
ครับผมอายุเขาเขานานครับ เขาคือว่าเขาตัดแล้วเดี๋ยวมันก็แตกใหม่ครับ
คือว่าตัดมีหน้าที่ตัดอย่างเดียว
ครับผมเขาปลูกแล้วถ้าได้ตัดครับ
มีหน้าที่ตัดมีหน้าที่ให้น้ำมีหน้าที่ให้ปุ๋ยแค่นั้นเอง
ให้น้ำให้ ครับผมครับผมเขาลงทุนครั้งเดียวครับเขาได้ผลผลิตหลายครับ
อืม ครับผม
ก็คือแป้งนี่เนี่ยก็จะให้ใส่ขี้งัวนะครับ
ครับ
คือเอาจากของงัวเฮานี่แหละครับมาหมุนเวียนครับครับบ่ได้ใช้สารเคมีครับ
อืม ครับผม
คือตอนนี้ก็ใส่ขี้งัวแล้วก็ให้น้ำครับ
ก็ขี้งัวนี่แหละเป็นหลักเนาะเป็นปุ๋ยเพิ่นนะครับแปลงที่เห็นนี่
ครับผม ครับ
เฮายืนอยู่ตรงนี้นะครับลุงยาวจักไร่ครับ
ครับแป้งนี่สิบไร่ครับผม
สิบไร่นะครับ
ครับ
การจัดการน้ำสิบไร่นี่เฮ็ดจังใดรูปแบบจังใดให้พี่น้องผมฟังหน่อยครับ
ผมใช้ระบบแผงหาโซลาร์เซลล์ครับผม
ครับผม
เพงแผงหาโซลาร์เซลล์ คือแต่ก่อนใส่เป็นน้ำมันครับมันก็บ่ไหวครับสูบคืนนึงก็
<laughs>
ค่าน้ำมันก็มื้อละร้อยเนาะถ้าถ้าแม่นว่าให้น้ำก็อย่างน้อยก็ต้องสูบสามมื้อสี่มื้อครับ
ครับผม อืม
แต่ว่ามาลงทุนใส่แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยก็สองหมื่นถึงสามหมื่นบาทนะครับก็ อยู่ได้ครับผม
สามแผง
สามแผงครับ
กี่แรงครับที่นี่
สามแผงตัวนี้เป็นแรงครึ่งครับ
แรงครึ่ง
ครับผมแรงครึ่ง
นะครับ ประมาณสองสามหมื่น
ก็ตัวนี้อยู่ใน ไต่สามหมื่นจังหน่อยครับ
เนาะ
ครับผมพร้อม
ค่าจอค่าหยังเรียบร้อยเนาะ
บอกครับค่าจอตั้งหากครับเพราะ
ตาขอจังหากอีก
ครับผมค่าค่าจอตั้งหากตัวนี้จะได้เฉพาะแผงกับ กับกับ
กับซัมเมอร์
กับซัมเมอร์ครับเพราะว่าแผงตัวนี้ผมใส่อยู่สี่ร้อยห้าสิบวัตต์ครับ
ครับผม สี่ร้อยห้าสิบวัตต์สามแผง
ครับผมสามแผงครับ
นะครับ ก็ปั๊ม หนึ่งจุดห้าแรง
ปั๊ม ปั๊ม หนึ่งจุดห้าแรง หนึ่งพันหนึ่งร้อย
ครับผม
วัตต์ครับ
ครับผมและที่นี่มีจักจุดครับ
หามี
ในพื้นที่สิบไร่เนี่ย
หามีอยู่สองจุดครับ
มีสองจุด
ครับผมหาในแป้งนี่มีอยู่สองจุดครับ
สิบไร่ใช้สองจุด
ครับผมแต่ว่าอีกจุดอื่นนั้นบ่มีเลยครับ
ครับ บริเวณนี้ก็คือเพียงพอเนาะสำหรับสองบ่อ
ครับผมเพียงพอครับครับ
สองบ่อเนี่ยเพียงพอ
ครับผม
นะครับสำหรับสิบไร่
ครับว่าฝนตกเขามาไถนาบัดนี้ก็บ่มีหมองเลี้ยงแล้วนะ
อืม
ก็ต้องดินล้นหาครับมัน ถ้างัวถ้ามันได้จอยแล้วครับมันมันเอาขึ้นยากนะครับ
อืม
มันมันเสียให้มันอ้วนนี่ถ้ามันยากครับมันต้องใส่เวลาโดนแห้ง
ครับผม
ก็เลยไอ้อย่าให้มันจอยแล้วครับ
คือหลักๆคืออาหารเขาต้องถึง
ครับผม หญ้านี่ปัจจัยหลักเลย
อืมครับเพิ่นถามว่าเลี้ยงงัวจังใดคือเลี้ยงอ้วนนี่ล่ะหญ้า
ครับ
ต้องกินแบบบุฟเฟ่ต์เลย
ครับกินแบบอันนี้ครับผมก็ตัดวนไปวนมาผมยังมีอีกแป้งนึงอยู่ว่างนี้นี่แหละครับอยู่อีกอีกอีกอยู่สิบไร่ครับ
ครับ อ๋อ
ครับ ที่ที่ที่อยู่ในแปลงหน้านี่มียี่สิบไร่ครับให้กินเฉพาะหน้าแล้ง
นี่ก็ ละแวกนี้ก็ ละแวกนี้ลุงยาวฟาร์มก็ถือว่าปลูกหญ้าหลายที่สุดในในตำบลนะมั้ง
ครับครับผมในในเขตครับคูขันนี่ครับผม
อำเภอเลย
ครับผมในเขตอำเภอเนี่ยครับก็ว่าอยู่ หกสิบกว่าไร่นะครับ
อืม
ครับก็ยังสิมีการว่าจะปลูกเพิ่มขึ้นอีกอยู่ครับ
ครับผม
คือเป้าหมายตั้งว่าสิเฮ็ดหญ้าแห้งให้ได้ในปริมาณที่หลายครับปีหนึ่งให้ได้เป็นพันก้อนนะครับ
ครับ
อันนี้คือเป้าหมายครับที่ตั้งตั้งไว้นะครับ
เป้าหมาย นี่ก็เป็นซัมเมอร์อีกตัวหนึ่งเนาะ
ครับผม
ตัวที่สองนะครับตัวนี้เป็นระบบน้ำพุ่งนะครับ
ครับผม ครับผมระบบน้ำพุ่งช่วงนี้มันบ่มีแดด
ครับนอกจากเป็น เป็นปล่อยน้ำใส่แปลงแล้วยังเป็นระบบน้ำพุ่ง
ครับผมระบบน้ำพุ่งนี่จะลากไปใส่หมองที่มันสูงนะครับพื้นที่ที่มันบ่เสมอลากไปปล่อยไว้อยู่หมองมันสูงนะครับ
อืม
ครับผม
ข้อดีของเขาเป็นยังไงครับสามารถลื้อเก็บได้
ครับผมสามารถเลือกเก็บได้ครับแล้วมันไปหอดในในจุดที่เราอยากให้มันไปนั่นให้มันไปได้ไวครับ ถ้า
ขนาดของทอเพิ่นเท่าไหร่ครับเนี่ย
ถ้าตัวนี้ถ้าท่อนิ้วหนึ่งครับ
นิ้วหนึ่งเป็นแบบยางเนาะ
ครับผม ครับผมเป็นท่อ จะเพิ่นเดินทอยหยังเนาะนี่
พี อี บ่คล้ายๆ พี อีบ่
ครับผมคล้ายๆ พี อีครับแต่
แต่ว่าก็สินิ่มกว่า
ครับผมแต่ว่าเพิ่นจะนิ่มกว่าครับ
ครับ
แผ่นเอ่อม้วนหนึ่งมีอยู่ร้อยเมตรครับราคาห้าร้อยยี่สิบบาทครับ
อืม
ครับผม
สำหรับพื้นที่ที่น้ำไปไม่ถึง
ครับผมพื้นที่น้ำไปบ่ถึง
โน้นๆเนี่ยจักหน่อยนั่นล่ะเนาะ
ครับ แต่ว่าหาน้ำเพิ่นก็ไปได้ไวนะครับถ้าใส่ถ้าตัวนี้แล้วมันก็สามารถหาเก็บ
ครับ ทีหลังสิตัดน่ะค่อยเก็บรื้อเก็บ
แม่นครับผมหาเลือกเก็บง่ายครับ
อืมนี่คือระบบน้ำจัดการของลุงยาวฟาร์ม
ครับ ครับผมตัวนี้ผมเมื่อวานผมก็ปล่อยไปทางนี้มือมือแนวนี้มากกับเวลามาตัดหญ้าสิก็ใหญ่มองไม่ไปเรื่อยครับ
อืมแล้วโซลาร์เซลล์นี่ก็คือปล่อยเขาหมดมื้อเลย
ครับผมอันนั้นหาธรรมชาติเลยครับ
ธรรมชาติ
ครับผม
บ่ต้องมาควบคุมหยังเขา
ครับผมบ่ได้มาควบคุมครับกับเอาลากสายไปวางไว้ที่หมองหาที่พื้นสูงนะครับ
อืมครับแล้วผมถามแหน่สมมุติว่าแปลงนี้สิตัดปุ๊บเนี่ยนะครับเราต้องให้น้ำเขาบ่หรือว่าเราต้องเว้นจั่งใด
คือคือคือผมจะงดน้ำก่อนประมาณห้ามื้อครับถึงจะลงตัดครับ
อ๋อครับ
ครับผมแล้วเพื่อนจะมีการแตกหนอได้ไวครับคือว่าหาดินเพิ่นมีความชื้นอยู่หลังจากมาเฮาตัดไปแล้วสามมื้อนั่นนั่นครับคือคือตัวนั้นนั่นตัดมองมือวันก่อนครับมามื้อนี้นี่คือเว้นแค่มือเดียวนะครับ
ครับ ครับ ครับขึ้นแล้ว
นั่นนั่นมันเริ่มเห็นหนอเขียวแล้วครับ
ครับ
คือหาเพิ่นมีความชื้นแล้วครับ
อืมตัดแล้วก็ใส่ปุ๋ยเลยบ่ครับ
บ่บ่ครับอย่างน้อยต้องหาในเจ็ดมื้อก่อนครับให้เพื่อนมีใบที่ออกมาสังเคราะห์แสงก่อนถึง
ครับถึงใส่ปุ๋ย
จะให้ปุ๋ยครับผม
กับปุ๋ยเป็นปุ๋ยคอกนี่ล่ะ
ครับผมปุ๋ยกับปุ๋ยคอกเฮานี่แหละครับ
ครับแล้วทีนี้ปุ๋ยใส่อีกรอบตอนไหนครับทีนี้
ปุ๋ยก็น่าจะหับปีหน้าพุ่นละครับคือใส่ปีละครั้งครับ
อืม
คือคือขี้งัวนี่หับปีละครั้งครับ
ปีละครั้ง
ครับผม
ยูเรียได้ใส่บ่
หายูเรียก็ถ้าแม่นว่าหม่องใดมันบ่งามก็หาเอามาเลี้ยงเพิ่นจักหน่อยครับครับผม
ไปโปรยแหน่ไปโปรยแหน่ครับผม
ครับผม
ก็คือตัดแล้วบางเทื่อก็บ่ได้ใส่ปุ๋ย
หาบ่ได้ใส่ครับ
ให้แต่น้ำอย่างเดียว
ครับผมให้น้ำอย่างเดียวครับก็รอ
ครับ
รอไปเลยครับเพราะว่าขี้งัวนี่มันเป็นปุ๋ยหาปุ๋ยอินทรีย์ครับ
อยู่ได้นาน เนาะเป็นอินทรีย์ที่อยู่ได้นาน
หาอยู่ได้นานครับ หาอยู่ได้เป็นปีเลยครับแต่ว่าก็เฮาก็อยากให้เพิ่นได้ถ้าแม้ว่าต้องเร่งตรงนี้ก็ให้มียูเรียแน่นะครับ
อืม ครับผม
หรือว่าซั่นก็หาสิบห้าสิบห้าเลยครับ
อ๋อนี่เป็นการจัดการแต่ละมื้อเนาะครับผมซุมื้อนี้ได้ถึงพันก้อนบ่
ครับ ครับ ซุมื้อนี่ถ้าแม่นว่าเฮ็ดนั่นได้ครับแต่ว่าต้องมาเป็นทอนพันธุ์ก่อนครับ
อ๋อก็มีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาขอแบ่งไปก่อน
ให้ แม่นแม่นครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาขอแบ่งทอนพันธุ์ครับ
ครับ
ก็เลยต้องเฮ็ดทอนพันธุ์แล้วก็ต้องให้งัวเจ้าของครับแต่ว่าถ้าจะเฮ็ดหญ้าแห้งถ้าจริงๆน่ะ
อืม ครับ
ได้ครับคือ
ได้พันแน่นอน
ในสิบไร่นี่ได้อยู่แล้วครับห้าร้อยก้อนครับ
ครับ แล้วทีนี้ลุงยาวมี
ถ้าตอนหนึ่งรอบ
มีความคิดที่ขยายพื้นที่บ่เพิ่มพื้นที่ขึ้นมานี่มีบ่
ก็ตอนนี้กำลังได้ที่อยู่สิบเจ็ดไร่ครับ
อืมจะซื้อเพิ่มอีก
ก็คือว่าจะได้ที่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็จะปลูกหญ้านี่แหละครับ
อื
พื้นที่ในสิบเจ็ดไร่ครับปลูกในน่าจะช่วง
ม ครับ
เดือนหาช่วงมิถุนาครับ
ครับ
หาปลูกแน่นอนครับ
อื
ปลูกเพิ่มสิบเจ็ดไร่ตั้งเป้าว่าสิบเจ็ดไร่นี่จะปลูกเห็ดเป็นแป้งหญ้าแห้งครับ
ม แสดงว่าโอกาสสิมีเป็นร้อยไร่เลยที่นั่น
ครับผมตั้งตั้ง้เป้าไว้ครับคือ
โอ เนี่ย รายได้ก็หมุนเวียนเอาเงินจากขายหญ้าเราไปซื้อเนาะ
ครับ ครับผม
นี่นะครับ ขายหญ้าก็รวยได้
<laughs>
นะครับ แสดงว่า พื้นที่ที่ ตอนนี้ที่เก็บสะสมไว้กะเงินเงินขายหญ้าแม่นบ่ครับ
ครับผม
โอ้เป็นเป็นเป็นรายได้ไม่ธรรมดาเนาะ
ครับ ครับผมก็ครับได้กินได้ใช้ย้อนหาย้อนหญ้านี่แหละครับถึงสิบ่ได้ขายงัวก็
ครับ ถือว่า ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่ลงทุนครั้งเดียว
ครับ
ครับผม ที่เหลือคือมีหน้าที่ตัดให้ปุ๋ยเก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างเดียวเนาะ
ครับผมรอดูแลเอาใจใส่ครับปลูกครับปลูกครั้งเดียวครับ
ครับ ก็แสดงว่าดีกว่าเฮ็ดนาข้าวอยู่ซั่น
ผมก็คิดว่าดีครับถ้า ถ้าคือผมลองทีแรกเนาะว่าการปลูกหญ้ากับปลูกข้าวนี่
ครับ
ถ้าว่าถามแม่นว่าเฮาสิกลับมาปลูกข้าวอีกแค่เฮาไถทิ้งนี่มันก็ทำให้เฮ็ดนาได้แล้วนะครับ
อ
ครับผืมมันมันกลับมาเฮ็ดนาอีกนี่มันก็ง่ายครับคือคือว่าเฮาบ่ได้ไปหาทำลายแป้ง
ม ครับ
นาอีหยัง
แต่ผมถามแหน่สิกลับมาเฮ็ดนาบ่
คือสิบ่ได้เฮ็ดนะครับ
<laughs>
<laughs> เฮ็ดก็เฮ็ดอยู่นิดหน่อยครับเฮ็ดหาพอได้ได้กินนะครับ
เนาะ พอได้กินเนาะบ่ต้องซื้อเขาเนาะ
ครับผมพอแต่บ่ได้ซื้อเขา
อืมแต่ว่าสิกลับหกสิบกว่าไร่นี่สิกลับมาเฮ็ดนาก็เป็นไปบ่ได้แล้ว
แม่นๆครับผม
ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวเนาะ
<laughs> ครับปลูกหญ้าเลี้ยงงัวครับหนึ่งก็คือว่า ต้องงัวเจ้าของต้องมาก่อนครับ
ครับผม
ครับผมงัวเจ้าของต้องกินอิ่มนอนหลับนะครับ
อืม
ครับหลังจากนั้นก็ได้ขายครับก็คือเป็นค่าใช้จ่ายในฟาร์มนะครับ
ครับผม
ค่ายาพยาธิยาบำรุงค่าวัคซีนค่าหยังครับมาจาก เรื่องหญ้านี่แหละครับหมดทุกอย่างเลย
นี่แหละรายได้ที่งัวบ่ได้ขายแต่ว่ารายได้มาจากหญ้านี่ล่ะเป็นหลักก่อน
ครับผม ครับผม
นะครับ
เรื่องละมาจากหญ้านี่แหละครับ
อืมถือว่าเป็นข้อมูลเนาะครับผม
ครับ
ก็พอมีพี่น้องเพิ่นอยากสิ ได้ไปเฮ็ดท่อนพันธุ์นะครับหรือสิ เดินตามลุงยาวนี่ก็
ครับผม
ยินดีเนาะปรึกษาได้
ครับ ครับผมยินดีครับมาเมืองแป้งเมืองอันนี้ได้เลยครับมาครับมาเล่นรู้ได้ครับ
ครับ เพิ่นจัดการจั่งใดนะครับ
ครับผมยินดีให้คำปรึกษาทุกอย่างเลยครับ
ครับลุงยาวนะครับจำหน่ายแพงโกล่าแบบใดแน่
ก็ มีท่อนพันธุ์ครับผมท่อนพันธุ์กินสดครับ
ครับ กินสด
มีทั้งท่อนพันธุ์ทั้งหากินสดครับในราคาเดียวกันครับคือจะเอาไปปลูกก็ได้จะเอา ไปให้งัวกินเลยก็ได้ครับผม
ครับผม
ครับ
เห็นบอกว่าต้องแจ้งมาก่อนว่าแจ้งความประสงค์ก่อนว่าสิไปให้งัวกินหรือสิเอาไปเฮ็ดท่อนพันธุ์เนาะ
ครับผมครับผม
ครับผม การช็อปก็จะต่างกัน
แมนแมนครับการตัดครับคือว่าท่อนพันธุ์ก็จะตัดอีกแบบนึงนะครับ
นะครับ ครับผม
ครับ
แล้วก็ ท่อนพันธุ์เอาไปปลูกก็ตัดแบบนึงท่อนพันธุ์กินสดก็สิตัดแบบนึง
ครับผม ครับครับผม
ถ้าลูกค้าสนใจก็ต้องแจ้งความประสงค์ก่อนเนาะนะครับ
ครับครับผมครับ
และหญ้าหญ้าแห้งล่ะครับแพงโกล่ามีบ่
หญ้าแห้งช่วงนี้บ่มีเด้อครับผมช่วงนี้คือมันเป็นในหน้าแล้งครับแล้วก็
ครับผม
จะเป็นส่วนมากจะเน้นท่อนพันธุ์ครับผมเพราะว่าพี่น้องเขาต้องการหาท่อนพันธุ์
ท่อนพันธุ์ไปปลูก
ครับผมท่อนพันธุ์ไปปลูกในจำนวนที่หลายนะครับ
ครับผม กกิโลละห้าบาท
ครับผมกิโล
รายการจัดส่งนี่จังไดครับ
ถ้ากิโลละห้าบาทนี่รับเองหน้าสวนครับถ้าส่งก็มีหาทีมงานหามาแลนน้ำครับผมเขาก็คิดตาม
อื ม ระยะทาง
ระยะทางครับผม
ไกลๆก็คิดอีกราคาหนึ่งเนาะ
ครับผมไกลๆก็คิดอีกราคาหนึ่งครับหรือ
ก็คือผู้ใดสิมาเอาก็เอารถกระบะมาใส่เลยนะครับ
ครับ ครับผมก็ทำมาซื้อถึงแป้งนี่ก็โอ้มีแถมครับ
ครับผม
หาแถมหลายครับ
กะที่ สิช็อปแบบนี้ล่ะไว้ให้แม่นบ่ครับผม
ครับผม ครับ
ก็ขนขึ้นรถอย่างเดียวเลย
ครับเรื่องเรื่องขนขึ้นรถเดี๋ยวทางทางฟาร์มนี่หาจัดการให้หมดครับ
<laughs> เอารถมาจอดอย่างเดียว
ครับผมเอาเอารถมาจอดให้เลยครับ
ครับผมอ้าวผมถาม นอกจากเรื่องหญ้าแล้วผมเห็นลุงยาวนี่ใส่เครื่องตัดเนี่ยผมเห็นแป๊บเดียวเลยหนึ่งดัมเนี่ยเคลื่อนมาจากไงครับเนี่ย
ครับตัวตัวนี้เป็นพ่วงครับ
หนึ่งพ่วง เป็นพ่วง
พ่วงหรือเพิ่นเอิ้นว่าหาซาลี่นะครับ
ครับผม
ครับผม
แป๊บเดียว
ครับก็
ช็อปแป๊บเดียวตัดแป๊บเดียวนะครับ
คือตามที่ อันนี้ครับเพื่อนว่า ตัดหญ้าสิบนาทีเลี้ยงงัวอยู่สามสิบตัวนะครับ
ครับผม
ครับ
เห็นแล้วคือเมื่อกี้เร็วแห้งนะครับแป๊บเดียวเต็มพ่วงการใส่มือเวียงนี่ก็คือถึง
ครับ ครับ ครับผม
มัดมือเนาะผมว่า
หับมดมือครับ
<laughs> นี่ก็คือใส่วิธี พ่วงแบบนี้เลยนะครับ
ครับผม
ติดต่อให้ได้เนาะ
ครับครับผมหาติดต่อหามาทั้งหาลุงเงาได้เลยครับผม
ครับผม
เพราะว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่นะครับ
ครับผมเป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยนะครับ
ครับ ครับผมเขามาคุยมาเมืองตัวอย่างก่อนครับว่ามันแมนอีหลีบอคือ
ใส่จังใด
ครับผมใส่จังใด
เอา มาห้ามาเมืองเนี่ยลุงยาวนะครับลักษณะของเขานี้มีจะขั้นตอนคือขั้นตอนที่ต้องมีรถละ
ครับ ครับผม
นะครับรถนี่ต้องเป็นจากแรงขึ้นไป
ก็ ลดตั้งแต่สามสิบหกแรงขึ้นไปครับกำลังถึงจะได้นะครับผม
สามสิบหกแรงขึ้นไปนะครับรถไถเนาะ
ครับผม ครับผม
รถ
รถไถ
รถไถเดินตามใส่บ่ได้เนาะ
ผ่านรถไถเดินตามนี่หักกำลังมาถึงครับ
<laughs> ครับต้องเป็นสามสิบหกแรงขึ้นไปนะครับผู้ใดที่มีรถแบบนี้ก็สามารถ
ครับผม
ใส่สามสิบหกแรงขึ้นไปได้เลยตัวนี้ของลุงยาวเป็นสี่สิบเจ็ดแรงเนาะ
ครับ ครับผมหัดสี่สิบเจ็ดแรงครับ
ครับผมนี่คือรถไถต้องมีนะครับแล้วก็มีตัวช็อป
ครับ ครับผมตัวช็อปเลยครับ
ตัวช็อปนี่ก็มีติดต่อให้ได้
ครับผมติดต่อให้ได้ครับ
นะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่
ครับผมตัวแทนจำหน่ายอยู่ครับ
นะครับ ตัวนี้เป็นตัวช็อปก็คือช็อปแล้วก็ตัดแล้วก็ดูดขึ้นเป็นงวงช้างกันเลยเนาะ
ครับ ครับครับผมส่งกำลังไปหาหาซาลีได้เลยครับ
อืมนะครับล่ะพ่วงพ่วงแบบนี้ก็มีขายพร้อม
พวกนี้ก็มีขายครับส่วนมากก็ จะเอามาประยุกต์เองครับใส่อันนี้ก็เฮ็ดเองครับเป็นเป็นหาเทรลเลอร์ เพื่อนของหัดรถไถเดินตามนี่แหละครับ
รถไถเดินตาม
ครับผมมามาเฮ็ดเองคือ
มาประยุกต์เอง
ครับผมจะลด
ลดค่าใช้จ่ายได้อีกเนาะ
การ ครับผมลดค่าใช้จ่ายได้ครับ
ก็ซื้อก็คือก็คือถ้ารถไถกับเครื่องช็อปนี่แหละ
ครับครับผมก็ที่ ได้มากก็คือเครื่องช็อปนี่ครับมันจะ จะจะซอยได้หลายครับ
ครับผม
เป็นการจัดการหัดในฟาร์มนะครับ
ครับ
ถ้ามัวแต่สิมาตัดเครื่องสะพายอยู่นี่ก็หาบ่ไหวครับ
รถไถเนาะ
ครับผม
ยังใส่เครื่องนี่ก็สิบนาทีเอง
ครับผม
เสร็จเรียบร้อยแล้วเต็มเต็มดำเลย
ครับ ครับผม
เต็มพ่วงเลยนะครับ
คือจัดการอันนี้กินวันพรุ่งนี้ครับตัดวันนี้กินพรุ่งนี้ครับการจัดการของหัดในฟาร์มครับขับบ่ได้ตัดมื้อนี้ให้กินมื้อนี้ครับ
ครับผม
ครับ
นี่ก็คือเลี้ยงสามสิบตัวได้สบายๆต่อหนึ่งวันเนาะ
ครับผมเลี้ยงสามสิบตัวได้เลยครับ ครับผมหนึ่งวันครับ
โอ้ เนี่ยการจัดการการดูแลงัวของลุงยาวฟาร์มนะครับ
ครับ
ถือว่าการดูแลเรื่องหญ้าเรื่องหยังนี่สบายแฮง
ครับผม
มื้อนึงใช้เวลาเพียง สิบยี่สิบ นาทีเท่านั้น
ครับผม
นะครับในการเลี้ยงงัว
ครับ ครับผมการจัดการในฟาร์มนี่เรียบร้อยครับ
ครับผมก็เลี้ยงงัวบ่ยากเลยเนาะคุณลุงเนาะ
ครับผมเลี้ยงวัวบ่ยากครับถ้าเฮาถ้าจัดการถูกต้องครับ
ครับ
ครับ
นี่ก็จะมีเครื่องทุ่นแรงที่เรียกว่าเลี้ยงวัวสมัยใหม่
ครับผม ครับผมเลี้ยงวัวสมัยใหม่ครับ
ครับคันสมัยเก่านี่จังไดครับ
โอ้สมัยเก่าก็เกี่ยวหญ้าข้างกระแทหน้าแหละครับ
<laughs>
คือทุกมื้อนี่มันสำหรับการเลี้ยงงัวเนาะซุมื้อนี่มันเอาไปผูกหน้าผู้อื่นก็บ่ได้แล้วครับต้องเลี้ยงอยู่หน้าไผหน้ามันนะครับ
ครับ อืมสร้างเพิ่นเติงก็มีงัวมีหยังเนาะเพิ่นก็ปลูกเพิ่น
ครับผม ครับผมต่างคนต่างต่างมีงัวนะครับ ก็ต้องเลี้ยงงัวอยู่ในแปลงนาเจ้าของนะครับ
ครับผม ผมถามแหน่ลุงยาวเพื่อพี่น้องเพิ่นสงสัยว่า
ครับ
อย่างสมมุติว่าเพิ่นมีงัวสักโตหนึ่งเนี่ยควรสิปลูกหญ้าเลี้ยงงัวจักไร่ดี
งัวตัวหนึ่งนี่ผมว่าบ่ต้องปลูกหรอกครับ
ครับ
ก็คือว่าตัวหนึ่งนี่มันจัดการบ่ยากครับแต่ว่าถ้าสิปลูกนี่ต้องอย่างน้อยต้องอยู่ในสามตัวขึ้นไปครับก็เริ่ม
ครับ สามตัวขึ้นไป
ครับผมเริ่มตั้งแต่อยู่หัสงานหนึ่งก่อนนะครับหาเพงโกล่านี่สามเออสามตัวนี่เอาเอาสักสองงานนะครับสองงานนี่สิได้กินหับมุมปีเลยครับ
อืม ครับ
สามตัวนี่สองงานกินแบบเหลือเฟือครับ
สามตัวสองงานสำหรับปลูกหญ้าแพงโกล่า
ครับผม ครับผมแต่ว่าต้องดูแลเอาใจใส่เลยครับถึงถึงจะได้กินอย่างอิ่มเลยครับ
อืม ครับ
กินแบบเหลือเฟือครับ
ครับ
สามตัวสองงานนี่ถ้ากินเหลือเฟือครับ
สองงานก็เหลือๆแล้วนะครับ
ครับผมแต่ว่าต้องเอาใจใส่เรื่องระบบน้ำนะครับ
ระบบน้ำระบบปุ๋ยเนาะ
ครับผม
ครับผม
แต่ถ้าบ่ได้ดูแลนี่
ก็กะสิ
ไอ้บ่พอนะครับ
ก็ต้องเพิ่มไว้นั่นอีก
<laughs> ครับผมถ้าต้องเป็นไรหนึ่งแหละครับสามตัวครับ
ครับผม
แต่ว่าถ้าหัดดูแลดีๆนั่นได้แน่นอนครับ
ครับลุงยาครับเพื่อพี่น้องเพิ่นเมืองคลิปนี้แหละเพิ่นสนใจอยากสิได้หญ้าท่อนพันธุ์นะครับหรืออยากจะได้เครื่องช็อปนี่นะครับ
ครับผม
เอาไปใส่ในฟาร์มงัวเพิ่นนี่ติดต่อลุงยามาได้บ่
ครับผมหัดติดต่อได้เลยครับผม
ครับผมช่องทางไหนครับผม
ช่องทางหาเบอร์โทรก็ได้ครับ
ครับ
ครับผมทางเบอร์โทรครับผมศูนย์ แปด เก้า หก หก เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด เก้า
ครับผม
ลุงยาวฟาร์มครับ
ครับที่อยู่ครับที่ตั้งครับผม
ที่ตั้งครับอยู่ตรงข้ามวัดป่าบ้านอาวอยบ้านเลขที่สี่สิบห้าหมู่ยี่สิบเอ็ดตำบลสโนอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับผมท่านผู้ใดปักมาบ่ถือกะปักหมุดมาวัดป่าบ้านอาวอยมาเลยเนาะ
ครับ ครับผม
นะครับก็อยู่เยื้องๆกับวัดป่าตรงข้ามนั่นแหละนะครับ
ครับครับผม
ถามพ่อแม่พี่น้องแถวนี้เพิ่นคงรู้จักหมดล่ะมีฟาร์มเดียวอยู่นี่ใหญ่กว่าหมู่
ครับผม ครับ ครับเพิ่นหูจักหมดเลยครับ
<laughs> วันนี้ต้องขอบคุณลุงยาวฟาร์มนะครับที่มาให้ความรู้เรื่องหญ้าพันธุ์เนาะ
ครับ
เรื่องการจัดการระบบการจัดการของฟาร์มงัวนะครับว่าการจัดการแบบใดที่ง่ายสำหรับยุคใหม่นี้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณลุงยาวฟาร์มนะครับผมขอบคุณครับ
ครับครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ผม WasanNoy ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ